สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับเป็นช่องที่นำเสนอข่าวสารของประเทศเพื่อนบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามสิบสามนะครับเรื่องเชียงตุงนะครับมี เอฟ ซี กด เห็นด้วยกับการที่จะให้เชียงตุงมารวมกับไทยนี้ปัจจุบันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามท่านนะครับ ส่วนท่านที่ไม่เห็นด้วยยังไม่เพิ่มเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้กดเข้ามาเยอะๆนะครับเราจะได้ มีประโยชน์ในการตัดสินใจ ทำอะไรบางอย่างของรัฐบาลไทยนะครับ ถ้า รวมกันได้ชาวเชียงตุงก็จะมีสสมีผู้ว่าจังหวัด และมีข้าราชการได้และ อบต.แน่นอนครับต้องมีแบบนั้นนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เชียงตุงก็จะคงต้องพัฒนาแบบก้าวกระโดดแน่นอนนะครับ ติมอร์อยู่กับอินโดนีเซียครับไม่ใช่ฟิลิปปินส์ อยู่กับอินโดนีเซีย ไม่ได้อยู่กับใครหรอกครับเขาเป็นประเทศนะครับก็เป็นประเทศอิสระ แต่ก่อน ไม่รู้ว่าเป็นติมอร์ติมอร์นี่จะอยู่กับอินโดหรือฟิลิปปินส์เพราะว่าที่เห็นข่าวเคยดูข่าวตอนที่ เขายัง ไม่ได้เป็นอิสระนะครับ ทหารชาวฟิลิปปินส์เข้าไป ลงแขก <laughs> ข่มขืนชาวติมอร์นะครับข่มขืนสาวชาวติมอร์ เห็นออกข่าว ดังไปทั่วโลกนะครับ แอดมินก็เลยเข้าใจว่า ที่เขาอยากแยกตัวเป็นอิสระก็เพราะว่าเขาโดนฟิลิปปินส์รังแกนั่นเองนะครับ ไม่เห็นเขาเป็น เรียกว่าเป็น ประเทศเดียวกันน่ะ เหมือนกับว่าเขาเป็น คนป่าคนดงที่เราที่จะไปทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ย ในขณะนั้นก็เลยเข้าใจว่า เป็นฟิลิปปินส์นะครับเพราะว่า เห็นข่าวนั้นจริงๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยถ้าหากข้อมูลผิดพลาดนะครับ ที่ เอฟ ซี บอกว่า อยู่กับอินโดนั้น อาจจะใช่นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ปัจจุบันนี้ ก็เป็นประเทศอิสระนั่นแหละครับอิสระออกจาก ไม่เกี่ยวกับประเทศอื่นนะครับ โลกพัฒนาไปเรื่อยอย่างไรเสียพม่าก็เอาไม่อยู่ ต้องมีสักวันได้แยกกันแน่ๆขอให้อย่าแยกกัน ขอให้อย่าแยกกัน ขอไม่ได้หรอกครับ <laughs> แนวโน้มว่าจะไม่รู้จะปีอีกเพิ่มขึ้นอีกกี่ประเทศนะครับ ถ้า ไทยใหญ่รัฐฉานทั้งหมดสามัคคีกลมเกลียวกัน เป็นหนึ่งเดียว มีกองกำลัง ทรัพยากรบุคลากร เชื่อว่าเป็นรัฐที่ช่วยก่อสร้างเศรษฐกิจและประเทศและรัฐบาลกลางพม่า และไทยใหญ่รัฐฉานได้วิชาการความรู้ทางการเกษตรพอเพียงจนเลี้ยงตัวเองได้จาก พระมหากษัตริย์ไทยรเก้า รเก้านานแล้วนะครับรเก้าพระองค์ สิ้นพระชนม์นานแล้วอดีตก็คงจะเคย ช่วยเหลือเชียงตุงก็มีรูปของรเก้านะครับอยู่ในเชียงตุงเขาก็เคารพอยู่เขาก็เคารพกษัตริย์ไทย ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ อืมแต่มันเป็นเรื่องเก่านะครับ เรื่องเก่าเพราะว่าตอนนี้รอสิบแล้วนะครับ มีกฎหนึ่งรวมครับ อยากรวมมากดเข้ามาเห็นดีด้วยครับพี่น้องเชียงตุง ไทยรักไทย ไทยรักเชียงตุง ไทยรัก ไทยเล็กไทยใหญ่ ก็คือ ไทยด้วยกันไม่ใช่ไทยเล็กนะครับไทยน้อย เรานะไทยน้อยเขาไทยใหญ่นะครับไม่ใช่ไทยเล็ก ขอบคุณนะครับที่เห็นด้วยเห็นด้วยครับ เห็นดีด้วยถ้าเชียงตุงจะมารวมกับไทยนะครับ ขอบคุณครับ กองกำลังไทยใหญ่กู้ชาติ วิชาทหารส่วนหนึ่ง ฝึกจากนักรบนิรนามไทยและนักศึกษาเข้าเรียนในประเทศไทยอีกส่วนหนึ่งนักรบทหาร สหรัฐเกษียณรับจ้างใช่ไหมครับ น่าจะใช่นะครับแต่อย่าพูดดังไป <laughs> มันเป็นความลับนะครับ ไทยอาจจะ ส่ง ทหาร ผู้มีความรู้ เข้าไปแอบฝึก ทหารเชียงตุง หรืออเมริกาอาจจะส่งเข้าไป อันนั้นมันเป็นความลับนะครับปัจจุบันนี้ ที่เคยเห็นใน YouTube ก็มี อเมริกา เข้าไปฝึก ทหารกะเหรี่ยงนะครับ ตั้งแต่โน้นตั้งแต่สมัยที่ มินออนไลน์ปฏิวัติใหม่ๆก็มีทหารอเมริกาเข้าไปฝึกให้กะเหรี่ยงแล้วเพราะฉะนั้นเรื่อง การ ที่ทหารไทยเข้าไปฝึกทหาร ให้เชียงตุงหรือส่งคนเชียงตุง มาเรียนที่ประเทศไทยอันนี้รู้มานานแล้วนะครับจริงๆรู้มานานแล้ว ทั้งผู้หญิงผู้ชายเข้ามาเรียนทหารในประเทศไทย แล้วก็กลับไปเป็นทหารที่ เชียงตุงนะครับแล้วก็ ถูกพม่า ลอบซุ่มโจมตีเสียชีวิตก็ เคยอ่านเจอนะครับเคยก็เคยมี เรื่องราวที่เก่ามาเอ่อเรื่องราวที่ผ่านมานะครับแต่การที่เรา ฝึกทหารให้เขาหรือว่าให้คน เชียงตุงมาเรียนทหารที่ประเทศไทยเนี่ย พูดมากไม่ได้นะครับพูดมากไม่ได้เดี๋ยวพม่าเขาจะเคืองเอา <laughs> ขนาด ขนาดเรายังไม่เปิดเผยนี่เขาก็ยังยิงเรือประมงไทย จับคนไทยไป ขังไว้ที่พม่ายังไม่ปล่อยยังไม่คืนมาเลยนะครับเนี่ย เนี่ยปัจจุบันนี้ขนาดเรายังไม่ได้ ประกาศเป็นศัตรูกับเขานะครับเขายังทำกับเราแบบนี้นะครับถ้าหากเราประกาศเป็นศัตรูกับเขาแล้วมันจะขนาดไหนนะครับ ก็อยากให้รู้นะครับ ก็อยากให้รู้ว่าควรจะปิดไว้เป็นความลับนะครับ มาเลเซียมีสองรัฐ ที่อยากจะแยกตัวเองออกจากมาเลเซียคือรัฐซาบา รัฐ รัฐบาลกลางมาเลเซียสัญญาจ่ายค่าเช่าที่ และเบี้ยวค่าจ้างมาตลอด จนสุไลมานอยากแยกตัว ขึ้นกับฟิลิปปินส์ อีกรัฐยะโฮผู้ ร่ำรวยกูร่ำรวยกว่ารัฐอื่นเสียภาษีให้รัฐบาลกลางมาเลเซียมากกว่าแต่ได้รับผลประโยชน์น้อยนิด สุไลมานรัฐยะโฮคิดจะแยก ตน เป็นประเทศคงทำได้ยาก ปัญหาเยอะ มีคนมาตอบแทนบอกว่า ไม่อยากไม่ยากหรอกจริงๆ เพียงแต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะ ทำให้เขาแยกกันเนี่ยเพราะเรายัง ไม่พร้อมที่จะปกครองกัน กว้างเกินไป ก็เพิ่งรู้นะครับว่ามาเลเซียก็ มีปัญหาอยากแยกประเทศนะครับ ก็สิงคโปร์ก็แยกไปแล้วใช่ไหมสิงคโปร์ก็แยกไปแล้วรัฐอื่นๆก็อยากจะแยก ก็เป็นเรื่องภายในนะครับเป็นเรื่องภายใน ไปวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ของเขาไม่ได้ไม่สมควรนะครับไม่สมควรคนเราคนไทย ก็ขออภัยด้วยที่ไม่อยากจะ พูดมากแต่จริงๆแล้ว การที่ เขาอยากจะแยกตัวเป็นอิสระเนี่ย อ่ามันก็มีมานานแล้วเพื่อผลประโยชน์นะเพื่อผลประโยชน์ของผู้ปกครองรัฐนั่นแหละ อ่า เขาก็ ใครได้ผลประโยชน์เยอะ เขาก็อยากจะอยู่กับคนนั้นทั้งนั้นนะ เหมือนสมัยก่อนเนี่ย เมือง ไซบุรีกลันตันตะลังกานู เขายังไม่อยากจะแยกเขายังไม่อยากจะไปรวมกับ มาเลเซียเลยนะครับ อ่าเพราะ ไทยยกให้อังกฤษใช่ไหมไทยยกให้อังกฤษเขาบอกว่าไม่อยากไปไม่อยากไปอยากอยู่กับไทย เพราะว่า เหตุผลที่ว่าอยากอยู่กับไทยเพราะว่าไทยนี่เก็บค่า เก็บค่า ภาษีก็คือเก็บดอกไม้เงินดอกไม้ทองเนี่ย ปีหนึ่งก็ ปีหนึ่งหรือสามปีก็แค่รอบเดียวนะครับ นิดเดียวนะครับนิดเดียว เขาจะ เจ้าเมืองหรือว่าสุลต่านของเขาเนี่ย จะเอาเก็บภาษีแล้วก็ทำเป็นดอกไม้เงินดอกไม้ทองส่งให้ไทยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่งให้ไทยก็แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ากระเป๋าสุลต่านเข้ากระเป๋าสุลต่าน อ่าเมืองนี่แหละครับเมืองไซบุรีกาลันตันตะลังกานูนี่แหละครับ พออังกฤษเอาไปใช่ไหมล่ะ พออังกฤษเอาไป เขา ก็เก็บของเขาเข้ากระเป๋าอังกฤษหมด เจ้าเมืองไม่ได้ เขาก็เลยบอกว่าโอ้ยขออยู่กับไทยเหมือนเดิม <laughs> ขออยู่กับไทยเหมือนเดิมมาเขาไม่ขอไม่ขอไปอยู่กับอังกฤษนะครับไม่ขออยู่กับอังกฤษ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น สุลต่านนี้เขาจะคิดว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ได้ผลประโยชน์เขาเอาอันนั้น ใครที่ให้ผลประโยชน์เขาน้อยเขาไม่ได้สนใจนะครับ แต่ในที่สุดปัจจุบันนี้เขาก็ไม่อยากมาอยู่กับไทยหรอกครับ <laughs> อันนี้มันเรื่องเก่านะครับขอ ที่เล่ามานะครับคือเรื่องเก่าตอนที่ไปอยู่กับอังกฤษใหม่ๆอยู่กับมาเลเซียใหม่ๆใช่ไหมล่ะ เขายัง อิดออดไม่อยากจะไปเลยนะครับเพราะว่าผลประโยชน์น้อยนั่นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับเจ้ายอดศึกว่า จะรวมกับไทยไหมนะครับมีคนมาตอบแทนบอกว่า ลูกน้องเจ้ายอดศึกแทบทุกคนอยากมารวม เออ ก็ถ้าคนที่ตอบแทนนี่ก็แสดงว่าสำรวจแล้วนะครับ <laughs> ลูกน้องของเจ้ายอดศึก ก็อยากมารวมที่จริงแล้วเจ้ายอดศึกก็คงจะอยากมารวมนั่นแหละครับแต่มันพูดดังไม่ได้ พอพูดออกไปปั๊บทำคือ พม่าก็ส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดใส่ ก็ประชาชนก็จะลำบากใช่ไหมล่ะ เขาก็จำเป็นต้องเก็บไว้ในใจนั่นแหละครับ เจ้ายอดศึกถ้าเขาจะตั้งเองตั้งเป็นประเทศเองประกาศออกมาเลยนี่ประเทศฉาน ประเทศฉานใต้ใช่ไหมล่ะ ประเทศฉันประกาศออกมาเลยเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะสู้กับพม่า นั่นเองเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะประกาศออกมาแล้ว มาเป็นเป้าโดน มินออนไลน์ส่ง เครื่องบินมาถล่มนะครับ เขาก็จะต้อง พึ่งพาชาติอื่นเหมือนกับที่ ติมอร์พึ่งไทยนะครับติมอร์นี่พึ่งไทยนะครับสหประชาชาติส่งไทยไปปกป้องติมอร์จนได้ตั้งประเทศได้อย่างเงี้ย หรือปัจจุบันนี้ไทยก็ส่งไปที่ซูดาน ส่งคนทหารไทยไปอยู่ที่ซูดานเพื่อให้เขาตั้งประเทศได้สำเร็จนะครับ ส่งไปทำไมก็ส่งไปสร้างถนนหนทางนะครับ <laughs> สร้างสาธารณูปโภค แต่คนที่ลงทุนให้ก็คือสหประชาชาตินะครับ เอารถ เอารถแทรกเตอร์รถอะไรไปก็เขียนว่า ยู เอ็น ใช่ไหมล่ะ แต่คนไทยขับนะครับคนไทยขับคนไทยไป พัฒนาประเทศเขา เพื่อให้เขาแย่งประเทศเพื่อที่ให้เขาตั้งประเทศได้สำเร็จนะครับซูดานนะครับซูดาน เหตุผลก็คือว่า ประเทศเขานั้น รังเกียจกันเองนะครับ รังเกียจกันเองฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองนะครับคือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองมีเผ่านั้นเผ่านี้เหมือนพม่านั่นแหละครับไม่ไม่ต่างกัน เผ่านั้นเผ่านี้เขาก็เกลียดกันเขาก็ไม่ถูกกันรบกันตลอด ก็เลยอยากแยกตัวแต่อยู่ต่างคนต่างอยู่นี่ก็เลยตั้งประเทศ พม่าก็ไม่ต่างกันหรอกครับ แต่ที่เขารังเกียจที่สุดก็คือรังเกียจรัฐอารักัน ชาวโรฮิงญาที่ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาหลายรอบนะครับ ถูกพม่าล้างเผ่าพันธุ์มาหลายรอบ ที่เขาเร่ร่อนหนีไป มาพึ่งไทยไทยก็ไล่หนีต่อไปมาเลเซียมาเลเซียก็ไล่หนีต่อไป อินโดอินโดก็ไล่ออกทะเลให้แต่น้ำนะครับให้แต่น้ำเปล่าให้แต่น้ำเปล่าแล้วไล่ต่อไป ไปหาแล้วแต่จะไปที่ไหน นี่แหละครับคือสภาพที่เป็นอยู่เขาเป็น ถูกพม่ารังเกียจใช่ไหมล่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาอยากแยกประเทศก็ไม่แยกแยกได้ยังไงก็พม่าไม่ยอมรับเขานะครับ ไม่ยอมรับเขาเขาก็จะแยกประเทศ ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเมื่อเขาไม่ยอมรับ มันก็ต้องแยกตัวเป็นอิสระนะครับ เป็นประเทศใหม่ เหมือน สิงคโปร์นะครับ <laughs> สิงคโปร์นี่ก็เพราะว่าไอ้ มาเลเซียไม่ยอมรับเพราะมีคนจีนไปอาศัยอยู่เยอะเกินไปเขา คนละศาสนาคนละผิวพรรณนะครับ วัฒนประเพณีวัฒนธรรมต่างกันรับไม่ได้รับไม่ได้ก็เลยตั้งประเทศใหม่ซะเลยนะ มันก็ก็เป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนอารากันหรือว่า มีชาวโรฮิงญาเนี่ยเขานับถืออิสลามนะครับพม่านับถือพุทธนะครับ พม่านับถือพุทธ โรฮิงญานับถืออิสลามใช่ไหมล่ะเข้ากันไม่ได้นะครับ ทุกที่ก็เท่ากันไม่ได้ แต่พม่าจะเอาแต่แผ่นดิน จีนก็เหมือนกันจีนก็เคยมีชาวอุยกูอุยกูก็นับถืออิสลาม อิสลาม อ่า เขารับไม่ได้ในศาสนาอื่นในคนศาสนาอื่น เขาก็ไปไล่คนอุยกูที่นับถืออิสลามหนีไปเอาคนจีนไปอยู่แทน <laughs> เขาเอาแต่แผ่นดินนะครับจีนก็ทำอย่างนั้น เนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นนะครับแต่เขาไม่สามารถตั้งประเทศแยกเป็นอิสระได้เพราะว่าจีนเขาใหญ่จีนเขามีอำนาจ ชาวอุยกูร์ก็เลยต้องสูญเสียแผ่นดินนั่นแหละครับ ให้กับจีนไปนะครับ อ่า ไม่เฉพาะอุยกูร์หรอกครับทิเบตทิเบตก็เรียบร้อยนะครับทิเบตก็ นับถือพุทธพุทธมหายานใช่ไหมล่ะ พุทธมหายาน แต่จีนเขาไม่มีศาสนาใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยยึดทิเบตซะเลยนะครับนี่แหละคือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมามันเข้ากันไม่ได้เพราะว่ามันคนละศาสนา หรือว่าคนละเผ่าพันธุ์เข้ากันไม่ได้มันก็จะทำทำให้เกิดการตั้งประเทศใหม่ขึ้นมา ส่วนพม่าแย่กว่าทุกประเทศเลยนะครับเพราะว่าเผ่าพันธุ์โอ้ยเป็นร้อยนะครับ เผ่าพันธุ์ในพม่าเป็นร้อยแต่เผ่าพันธุ์ใหญ่ๆก็จะมีอารักันคาเรนี ไทยใหญ่ ว้า แล้วก็กะเหรี่ยงแล้วก็ ไอ้มอญนะครับนี่แหละคือเผ่าพันธุ์ใหญ่ๆแต่เผ่าพันธุ์เล็กๆเนี่ยโอ้เยอะปะโอโกก้างอะไรต่างๆนานาโอ้ยแยะเยอะแยะนะครับ ปะลองอะไร อะขยาอย่างเงี้ยโอ้ มากมายนับไม่ถ้วนนะครับ แต่เขาคงจะตั้งประเทศยากนะครับเพราะว่ามันเล็กเกินไปมันเผ่าพันธุ์นั้นไม่เผ่าพันธุ์ใหญ่มีใหญ่ที่สุดก็คือ รัฐฉานเชียงตุงนี่แหละครับ แต่มีปัญหาตรงที่ว่า ต่างคนก็ต่างเข้ากันไม่ได้นะครับต่างคนก็ต่างมีผลประโยชน์ว่างั้นเถอะ มีผลประโยชน์ก็แยกตัวไปก็เลยรวมตัวกันไม่ติดก็เลยตั้งประเทศยากนั่นเอง นะครับ แต่ถ้าเขารวมกันติดเนี่ยโอ้ยตั้งง่ายนะครับ รวมกันติดเขาจะมีทหารเยอะมีประชากรเยอะมี อะอะไรล่ะ มีความสามารถในการรบเนี่ยเยอะ แต่ที่ ต่างคนต่างอยู่เนี่ย แล้วเขาก็ไม่ได้ค้ายาเสพติดใช่ไหมล่ะเงินก็เลยน้อย เงินก็จะเอาประชาชนมาเป็นทหารเนี่ย มันก็เลยเป็นเรื่องยากเพราะว่าจะต้องจ่ายเงินเดือนใช่ไหมต้องต้องจ่ายเงินเดือนจะต้องหาอาวุธให้เขาถือนะครับ มันไม่มีเงินซื้ออาวุธอย่างเงี้ย อ่าเชียงตุงหรือว่า รัฐฉานก็เลยทหารน้อย แต่ว้าเนี่ย เขาเงินเยอะเพราะเขาค้ายาเสพติดใช่ไหมล่ะค้ายาเสพติดเงินเยอะจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ไม่ไม่อั้นนะครับอาวุธนี่จะเอาเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้น จะอาวุธที่ทันสมัยขนาดไหนก็ได้จีนเขาประเคนให้หมดนะครับ กำลังทหารก็เยอะเพราะว่าถึงแม้ประชากรเขาจะ ไม่กี่แสนหรอกครับประมาณ สองสาม แสนนี่แหละ แต่ทหารเขาได้เยอะอายุแค่ สิบสามเขาก็เข้าเรียนทหารแล้วนะครับสิบสามนี่ให้เรียนทหารแล้ว อ่าพอสิบแปดก็ได้เป็นทหาร คือ คือเรียนตั้งแต่เล็กนะครับเพราะทุกคนต้องเป็นทหารนะผู้หญิงผู้ชายเป็นหมดนะครับ เป็นหมดไม่มีใครไม่ได้เป็นใช่ไหมล่ะ มันก็เยอะสิประชาชนทุกคน เป็นทหารหมดนะครับมีเงินเดือนให้หมดเงินเดือนก็โอ้ยเพียงพอนะครับเพราะว่าเขาค้ายาเสพติด ยาเขาค้ายาเสพติดยาบ้านี่แหละครับสาขาไปทั่วโลกนะครับ ผ่านประเทศไทยบ้างผ่านประเทศลาวบ้างนี่แหละครับ ในปัจจุบันนะครับ ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยมีกองกำลังที่เข้มแข็ง แต่จะให้ จะไปเทียบกับเชียงตุงนั้นน่ะเชียงตุงก็ได้แต่ป้องกันตัวเองอยู่เฉยๆนั่นแหละครับ จะไปรุกรานใครก็คงไม่ได้เพราะเขาไม่มีเงิน การจะตั้งประเทศมันก็ตั้งยากเพราะว่า อ่า เพราะว่าไม่มีเงินนั่นแหละครับนอกจากว่ามีประเทศอื่นเข้าไป ปกป้องเขาเขาถึงจะทำสำเร็จนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่อยากจะบอกให้รู้ แต่จะไปบอกว่าเออให้ชาวเชียงตุงประกาศอิสระตั้งประเทศสำเร็จก่อนค่อยมารวมกับไทย มันทำไม่ได้นะครับมันทำไม่ได้เพราะว่า เขาไม่พร้อมเขาไม่มีเงินเขาไม่ มีความสามารถขนาดนั้นนอกจากว่า จะมี อเมริกาหรือไทยนี่แหละหรือจีนนี่แหละครับ <laughs> สามประเทศนี่แหละครับที่จ้องจ้องอยู่นะครับ ที่จะไปยื่นมือเข้าไปช่วยถึงจะสามารถทำได้สำเร็จนะครับ เพื่อนบ้าน เรามีเยอะนะครับ ถูกต้องนะครับมีเยอะแต่ยังไม่ได้เป็นประเทศนะครับ มีมีที่ที่เป็นประเทศแล้วก็มีพม่าลาวกัมพูชาแล้วก็มาเลเซียนะครับ แต่ที่ไม่ว่าจะเป็นว้าเป็นไม่ว่าจะเป็นว้าเป็น เอ่อ ไทยใหญ่หรือว่าเป็น มอญเป็นกะเหรี่ยงนี่แหละครับที่อยู่รอบข้างไทยนี่แหละครับ เขายังไม่ได้เป็นประเทศนะครับ ไม่ได้เป็นประเทศ เขาเป็นแค่ชนเผ่าเผ่าหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าเพื่อนบ้านไทยมีเยอะ ก็เพื่อนบ้านเฉยแต่เป็นเพื่อนบ้านที่ยังไม่ได้เป็นประเทศนะครับ ไม่ได้เป็นประเทศ แต่เขาทุกทุกเผ่าพันธุ์นี่เขาก็อยากจะมีประเทศทั้งนั้นแหละ แต่ไม่มีความสามารถพอ เชื่อไหมว่าในประเทศไทยนี่มีชาวมอญมาอาศัยอยู่เยอะ และถ้าเราไป เที่ยวที่หมู่บ้านมอญ เขาจะทักชักธงชาติรูปหงส์นะครับ ขึ้นสู่ยอดเสานะครับ ในหมู่บ้านมอญนะครับ มันก็จะบ่งบอกให้ว่าเขาอยากมีประเทศ เขาอยากเป็นประเทศมอญ อยู่ในประเทศไทยนะครับอันนี้พูดถึงประเทศไทย ก็แสดงว่า ทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์เขาก็อยากเป็นประเทศทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนนะครับ มันก็ แต่มันก็ทำเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าเขาไม่มีทุนไม่มีกำลังพอนะครับก็เลยไม่สามารถทำได้ อ่าเพราะฉะนั้น นี่แหละครับคือจึงมา อ่า สอบถาม เอฟ ซี ว่าเห็นด้วยไหมถ้าเราจะไปช่วย เชียงตุงหรือว่าคนไทยใหญ่นี่ให้ตั้งประเทศสำเร็จ ไม่อยากจะเอา นั่นนะครับบอกว่า บางคนบอกว่าจะจะเอารัฐฉานทั้งหมดนะครับ เนี่ยก็บอกว่าอยากได้ทั้งหมด รัฐฉานนั่นแหละครับ อยากได้ทั้งหมดมันก็ดีทั้งหมดมันก็ดีเพราะว่าฉานนี่กว้างใหญ่นะครับ แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าจีนเขาเอาไปก่อนแล้ว จีนเขาเอาไปก่อนแล้วก็คือเอาปะโอโกก้างปะหล่องไปก่อนแล้วกับว้าปะโอโกก้างปะหล่องว้านี่ฉานเหนือนะครับฉานเหนือ ฉานเหนือนี่เขาเอาไปแล้วนะครับ ทำไมบอกว่าเขาเอาไปแล้วเขาส่งทหารเข้าไปปนอยู่กับคนกลุ่มเหล่านี้ เยอะแยะแล้ว เราก็จะถ้าจะแบ่งมาก็แบ่งแต่ฉานใต้นะครับ แบ่งได้แต่ฉานใต้แบ่งมาเพราะว่าเรา ไม่สามารถไปแย่งกับจีนได้เพราะจีนเขา ยิ่งใหญ่กว่านะครับ อาวุธเขาเยอะกว่าแล้วก็ทันสมัยกว่าแล้วก็ เขาก็ เขาก็ครองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าว้าคำว่าว้าก็เรียกว่าว้าแดงใช่ไหมว้าแดงก็คือคอมมิวนิสต์ ก็บอกแล้วว่าคอมมิวนิสต์ก็คือจีน คอมมิวนิสต์จีนใช่ไหมล่ะ เราจะไปเปลี่ยนเป็นเขาเป็นว้า อ่าเป็นว้าขาว <laughs> เป็นว้าขาวเป็นประชาธิปไตยมันยากนะครับมันยาก เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าจะเอารัฐฉานมาทั้งหมดเนี่ย มันเอาไม่ได้นะครับ มันเอาไม่ได้เพราะว่ารัฐฉานว้านี่ก็เป็นรัฐฉานใช่ไหม ว้าก็เป็นรัฐฉานจีนเข้าไปก่อนแล้ว เราไปทีหลังเขาแล้วเราจะไปแย่งเขาได้ยังไงใช่ไหมล่ะก็ปล่อยให้เขาเป็นคอมมิวนิสต์เป็น จีนไปนะครับเป็นจีนไปก็อย่าไป โลภ <laughs> อย่าไปโลภอย่าไปเอา อย่าไปเอาเอาแค่ฉานใต้เอาแค่แสนหวี อะไรแสนหวีล่าเซี่ยวแสนหวีล่าเซี่ยวเชียงตุง แล้วก็ ท่าขี้เหล็ก <laughs> ก็เหลือเฟือแล้วนะครับอันนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ แค่นั้นก็เอาให้อยู่เอาแค่นี้ก็ก็น่าจะพอนะครับ อ่า แสนหวีแสนหวีล่าเซี่ยวเชียงตุงแล้วก็ท่าขี้เหล็กนะครับ น่าจะเพียงพอนะครับก็ถ้าเห็นด้วยนะครับถ้าเห็นด้วยก็ กดหนึ่งเข้ามานะครับ ถ้าไม่เห็นด้วยก็กดสองนะครับแต่ทุกวันนี้ไม่เห็นใครกดสอง <laughs> เห็นแต่กดหนึ่งนะครับ ก็แสดงว่าคนไทยนี่ใจตรงกันมาเป็นส่วนมากนะครับ คืออยากจะได้เชียงตุง อยากจะได้เชียงตุงคนไทยใหญ่ มารวมเป็นประเทศไทยนะครับ ก็ดีนะครับเพราะว่า คนเชียงตุงคนไทยใหญ่ก็ก็ดูอยู่นะครับไม่ใช่ว่า มีแต่ เอฟ ซี คนไทยนะครับ เอฟ ซี คน เอ่อ เชียงตุงคนไทยใหญ่ก็ดูอยู่นะครับเขาก็จะได้รู้ว่ารักเขาไหมนะครับ แต่ที่แน่ๆพม่าเขาไม่รักนะครับพม่าก็โจมตีมาตลอดนะครับมี เอฟ ซี พม่าเหมือนกันนะครับเขาโจมตีตลอด เป็นไปไม่ได้ก็ว่ามาแต่ อ่าเชียงตุงเขาอยากเป็นพม่า <laughs> ก็ว่าเขาก็เถียงมานะครับจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกครับ อ่าเชียงตุงเขาไม่อยากเป็นพม่าหรอกครับถ้าเขาอยากเป็นพม่าเขาเป็นไปนานแล้ว เขาไม่มีกองกำลังทหารหรอกเขาอยากเป็นพม่านะครับ อ่า คนกลุ่มน้อยก็มีทหารทุกกลุ่มนะครับยกเว้น ยกเว้นมอญนะครับมอญนี่รู้สึกว่า เอ่อเขาอยู่ใกล้ อยู่ใกล้กับพม่ามากเกินไปเขาเขาก็เลย อ่าไม่กล้ามีกองกำลังทหารนะครับก็เลย จริงๆเขาก็อยากจะมีนะครับก็มีมอญ รัฐเดียวนั่นแหละครับที่ไม่มีทหาร แต่มอญนี่เขาก็อยากจะ ให้กะเหรี่ยงช่วยนะครับอยากไปรวมกับกะเหรี่ยงให้กะเหรี่ยงช่วย เพื่อตั้งประเทศเหมือนกัน ถ้ากะเหรี่ยงตั้งประเทศก็เขาจะเรียกว่าประเทศกอทุเล กะเหรี่ยงเขาหมายไว้ ตั้งนานแล้วประเทศกอทุเล กลุ่มก็อตอาร์มี่อะไรต่างๆนานา เขาสู้มานานแล้วนะครับ สู้มาไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบกว่าปีนะครับเจ็ดสิบกว่าปีที่เขาสู้มาเพื่อที่จะตั้งประเทศนะครับ จนถึงเวลานี้ นี่แหละคือเรื่องที่อยากให้รู้ อย่าลืมนะครับกด หนึ่งหรือกดสองเข้ามาถ้าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเพราะว่ากำลังต้องการกำลังอยากจะดูอยู่นะครับ กำลังรวบรวมอยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์แชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ